ดูทุกคน ทำไมเขามานอนอยู่อย่างนี้ <laughs> คือมานอนอยู่จังซี่ล่ะ ข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่เนาะ โอ้ย ลุง กินข้าวยัง ฮะ อ่ะ ซื้อข้าวกิน ครับ จับดีๆ <laughs> ทำไมมานอนอยู่นี่ล่ะ มดไม่ขึ้นเหรอ โอ้ มดเต็มเลยนะ ระวังมดกัดนะครับ ครับ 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 ผมเห็นนอนอยู่นี่ตั้งนานแล้ว ลุงมาจากไหน มาจากบุรีรัมย์
ครับ มาหาลูกสาว
มาหาลูกสาว ลูกสาวลุงอยู่ไหน อยู่ตลาดแถวนี้เหรอ อ๋อ
มา 3 วัน
ลุงมานอนอยู่นี่นานหรือยัง นอนอยู่นี่นะเหรอ โอ้ แล้วมด
มดกัดมาก
มดกัดนะ ทำไมไม่ไปนอนที่ดีๆ หน่อย โน่นในปั๊มน่ะ
รอลูกสาว
รอลูกสาว วันนี้กินข้าวหรือยัง
ยัง
วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย โอ้ ผมเห็นนอนอยู่ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ผมออกไปรอบก่อน
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ไม่เป็นไร อายุกี่ปีแล้วเนี่ยลุง
57
57 อ๋อ 58
เกือบ 60
ใกล้จะ 60 แล้ว มาหาลูกสาว โอ้ย ลุงชื่ออะไร ชื่อเล่น
ผมนะ ชื่อจริงก็ชื่อสมศักดิ์
ชื่อสมศักดิ์ ลุงสม
ชื่อเล่นก็ชื่อสิงห์
สิงห์ ลุงสิงห์ โอ้ วันนี้ได้กินอะไรหรือยัง
ยังเลย
ทั้งวันเลย โอ้ โอเค โอเค โชคดีนะครับ
ครับ
ครับ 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 ครับผม ระวังมด มดเต็มเลย